สวัสดีครับ ชื่อรัตนาวดีนาเวียงนะครับ เจ้าของ ทวินดีออร์แกนิกฟาร์มนะฮะ เราได้ศึกษา ศาสตร์พระราชาในการทำการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็ มีความเชื่อโดยสุจริตใจนะฮะว่าการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นความยั่งยืน อย่างแท้จริง อย่างแน่นอน แล้วทีนี้เราก็อยากมาพิสูจน์ พิสูจน์ให้เห็นว่ามันต้องเป็นจริงให้ได้ฮะ เราอยากมาอยู่ดูแลคุณแม่ที่อายุปีนี้ก็เข้าไปแปดสิบแล้ว นะฮะ ทีนี้การมาอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็สองปีแล้ว ทุกอย่าง ตอบโจทย์ได้ทุกข้อเลยครับ ถึงจะยังไม่ดีพอแต่ จะดีขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขขึ้นเรื่อยๆฮะ จากนั้นเราก็ มา ตกผลึกที่ โคกหนองนาโมเดล โดยได้เรียนรู้จากอาจารย์ยักษ์ จาก YouTube นะฮะ แล้วก็ หลายๆท่านที่ เราก็ศึกษาทาง YouTube ซะส่วนใหญ่นะฮะ แล้วก็มีได้ไปศึกษาเรื่องเอ่อ การทำปุ๋ย อินทรีย์ ทำสรรพสิ่ง กับท่านอาจารย์ อดิศรพวงชมพูที่ชาวนาอัจฉริยะบ้านน้ำเกี้ยง เอ่อเมื่อเราตกผลึกว่าเราจะมาอยู่ที่นี่แล้วจะทำแบบนี้แล้วทำแบบเกษตรอินทรีย์และอยู่แบบพอเพียง ในวันที่ ยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ได้เริ่มต้นการขุดบ่อ บ่อนี้มีความลึก ห้า เมตร รวมขอบนะฮะ และแบ่งเป็นสองตะพัก เนื้อที่ในบ่อนั้น สามงาน ขุดบ่อเพื่อเลี้ยงปลา และเราก็ได้ ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง เราได้ปลูก ปลูกไผ่เพิ่ม และ ได้ให้ชื่อว่า โคกหนองนาทาม คือเรามีทามเป็นของตัวเอง เรามีป่าไผ่ เรามีผักกระโดนผักเม็กที่เป็นความอุดมสมบูรณ์ของของทามอ่ะเราเราได้ยกมาไว้โซนป่าไผ่ของเรานี่เอง ถวิลดีออร์แกนิกฟาร์ม เดิมเป็นที่นานะฮะ เป็นมรดกตกทอดมาจากคุณ คุณตาคุณยายได้ให้กับคุณแม่ถวิลและคุณแม่ถวิลได้มอบให้กับดิฉันรัตนาวดี เนื้อที่ทั้งหมดสามไร่หนึ่งงานแปดสิบแปดตารางวา และในต้นปี หกสามได้ซื้อเพิ่มตรงนี้ หนึ่งไร่สองงานรวมพื้นที่ทั้งหมดเป็นสี่ไร่สามงานแปดสิบแปดตารางวา ในฟาร์มนี้ แบ่งเป็น สามสิบ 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 สิบ ก็คือในส่วนของ โคกก็จะปลูกป่า มี พยุง ยางนา มะค่า ต้นสัก สักทอง รองลงมาก็จะมีพวกกระถินเทพา คงคาเดือด ก็จะมีแบบพืชที่กินได้เนาะต้นไม้เอ่อ มีขนุน มะพร้าว ฝรั่ง ละมุด มังคุด อะไรพวกนี้นะคะ กระท้อน ปลูกทุกอย่างที่กินได้ แล้วก็กินทุกอย่างที่ปลูก บางอย่างก็เริ่มได้กินแล้ว ก็จะมีมะม่วง บางอย่างก็ทำมาสองปีก็ยังยังไม่ได้ผลผลิตนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีพวกพืช ไม้เตี้ยนะฮะ อย่างชะอม เพื่อที่จะขายคู่กับ หน่อไม้นะฮะ แล้วก็มีดอกกระเจียว มีมีอ้อยเนาะ มีอ้อย ในส่วนของปลา ก็จะมี บ่อใหญ่นั่นจะเป็นปลานิลนะฮะ ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุก ปลานวลจันทร์ ปลากินพืชนะฮะ ทุกอย่างเลย <laughs> ทีนี้ มันตอนน้ำท่วมอะฮะเมื่อปีปีหกสองเนี่ยน้ำท่วม ทีนี้ปลาธรรมชาติก็เข้าไป มีปลาช่อนด้วย เยอะเลยนะฮะแปลงข้าวทั้งหมดนั้นเอ่อ หนึ่งประมาณหนึ่งไร่สองงาน ตรงนั้นได้แบ่งส่วนเป็นคลองไส้ไก่ ทีนี้แปลงนาข้าวในปีนี้ เราปลูก ข้าวก่ำหนึ่งไร่เศษๆนะฮะหนึ่งไร่เศษๆ ข้าวก่ำตรงนี้ ปลูกไป เก้าพันสามร้อยแปด ต้น แล้วก็ทำข้าวเหนียวข้าวเหนียวแดงตรงนั้น พูดถึง ผลิตผล ที่เราทำมา สองปีกว่าจะเข้าสามปีนะฮะ ข้าวเนี่ยข้าวก่ำเนี่ยข้าวก่ำพื้นเมืองเริ่มต้นที่ห้ากิโลเสร็จแล้วเราได้มาคัดและ ใช้วิธีปลูกเหมือนของอาจารย์อดิศรพวงชมพูก็คือการคัดเมล็ด ที่แข็งแรงที่สุด แล้วก็นำไปเพาะใส่ถาดนะฮะ เพาะใส่ถาดและปลูก หนึ่งต้น ต้นเดียว ในปีแรกแต่กอสูงสุดอยู่ที่สามสิบห้าเราก็เพิ่ม มูลค่าโดยการที่เรานำผลผลิต ไปสี แล้วก็แพ็คถุงขายแพ็คละหนึ่งกิโล กิโลกรัมละห้าสิบบาทปีแรกนั้นได้สี่ร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลปีที่แล้วก็ประมาณห้าร้อยกว่าและปีนี้คาดว่าจะได้ประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยครับ คือการทำเกษตรอินทรีย์ที่จะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วย จุลินทรีย์ที่ มีในดินธาตุและธาตุอาหารที่มีในดิน จะไม่สูญสลายไปไหน สองรายได้เราได้จากการขายน้ำอ้อยนะฮะในปีแรกเราก็ ไม่ได้ตั้งเป้าว่าจะมีรายได้นะครับ ในปีที่สองนั้น รายได้จากการขายน้ำอ้อย เดือนหนึ่ง ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาท โดยที่เรา หีบน้ำอ้อย แพ็ค ในขวด ขายขวดละยี่สิบบาท อาทิตย์หนึ่งเราหีบครั้งหนึ่ง ครั้งละประมาณร้อยขวดก็ขายอยู่ที่ ทั้งขายทั้งแถมนะฮะก็ตีไปประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เดือนหนึ่งก็ ห้าพัน หกพัน แล้วมาที่ ไผ่ เราตัดหน่อไม้สดขาย วันเว้นวันนะฮะ ตกเดือนละประมาณ สามพัน นะครับและก็ได้ชำ ต้นพันธุ์ขาย ต้นพันธุ์ละหนึ่งร้อยบาท ก็เป็นว่าปีที่สองเรามีรายได้ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ และปีที่สาม เราก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะได้เดือนละ สองหมื่น บาท โดย รายได้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะจะเพิ่มขึ้นมาในส่วนของนาข้าว เพราะเราจะเลี้ยงปลาในปีนี้เราจะเลี้ยงปลาเพิ่ม หนึ่งหมื่นสามพัน ตัว แล้วก็ เลี้ยงไปประมาณ ห้าหก เดือนเราจะเก็บผลผลิตนะฮะให้ได้สี่ตัวกิโลหนึ่งในเดือนประมาณเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งหมื่นสามพัน ตัวเนี่ยเราตีสูญเสียไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเลี้ยงปลาก็จะเหลือประมาณหมื่นตัว สี่ตัวกิโล ก็ได้ประมาณสองตันครึ่งสองตันกว่าถ้าขายให้กับพ่อค้าก็ประมาณกิโลละสี่สิบบาทเนาะแต่ถ้าเราเริ่มทยอยขาย ทั่วไปก็จะได้ราคามากกว่านี้เราก็ตีราคาต่ำๆไว้ที่สี่สิบนะคะ ก็จะได้ประมาณแสน นั่นแหละครับ ทีนี้ก็จะเป็นรายได้ถัวเฉลี่ย ยังไม่รวมบ่อใหญ่นะคะที่มีการเลี้ยงปลาอยู่แล้วอันนี้พูดถึงแค่ที่เลี้ยงใน ในในในนาข้าวนะฮะ มี Facebook นะครับ ถวิลดีออร์แกนิกฟาร์มแล้วก็ Facebook ส่วนตัว รัตนาวดีนาเวียง นะฮะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า อยู่ที่บ้านนาเวียงตำบลกู่จานอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรครับ